สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับพบกันในวันอาทิตย์ที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับก็ยังอยู่ที่ญี่ปุ่นครับเดี๋ยวกลับพรุ่งนี้แล้วนะข่าวสารวันนี้เนี่ยก็บาร์ซ่ามีเกมเตะในค่ำคืนนี้ด้วยเวลาตีสามนะครับก็จะเจอกับคิโรนาเป็นอีกหนึ่งทีมที่อยู่ในโซนลุ้นแชมป์เมื่อคืนเรอัลมาดริดครับก็สะดุดแล้วเสมอนะทำให้สามแต้มกับคิโรนาของบาร์ซ่าเนี่ยโอ้โหยิ่งทวีคูณความสำคัญขึ้นไปอีกนะครับเดี๋ยวเรามาปรีวิวความพร้อมแล้วก็จัดทัพคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงพร้อมกับฟันธงสกอร์ให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะแล้วก็ข่าวใหญ่น่าจะเป็นของโรนัลด์อาราโคครับเมื่อวานมี breaking news นะเชื่อมโยงกับบาเยิร์นมิวนิกครับบอกว่ามีการติดต่อระหว่างโทมัสทูเคิลโทรศัพท์มาหาคนใกล้ชิดของอาราโคเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ว่า คุณเนี่ย อยากจะย้ายออกจากบาร์ซ่าไหมเราพร้อมจะดึงตัวคุณไปไม่ว่าค่าตัวคุณเนี่ยจะแพงเท่าไหร่ก็ตามนะครับข่าวนี้จะเป็นจริงหรือเปล่าโอ้โหสะเทือนแน่ๆนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวมีบทสัมภาษณ์ของชาบีเอนันเดสครับพูดถึงเอเบริกกาเซียว่าเป็นยังไงบ้างกำลังทำผลงานได้ดีกับคีโรนาโอริโอโรเมลช่วงหลังๆไม่ได้ลงเลยเกิดอะไรขึ้นนะแล้วก็ เรื่องของผู้รักษาประตูว่าจะมีการซื้อหรือเสริมเพิ่มเติมหรือเปล่าในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้หลังจากที่มาร์คอังเดรแทเซเกนเนี่ยต้องเข้ารับการผ่าตัดนะครับมีครบหมดวันนี้ข่าวสารก็ฝากกดไลค์ให้กันเหมือนเดิมครับขอคนละหนึ่งไลค์รัวๆมาได้เลยนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub ด้วยขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนครับสกอร์ครับเว็บไซต์อัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลครบทุกคู่ครบทุกลีกใหญ่แบบไม่มีโฆษณาคั่นก็ฝากใช้งานกันด้วยนะครับรวมไปถึงกลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอลครับให้ทัศนะฟันธงสกอร์โดยกูรูรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับใครอยากเข้ากลุ่มก็ add ไลน์ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอหรือว่าจะกดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้จะมีอยู่สองกลุ่มมีกลุ่มแชท ธรรมดากับกลุ่มวิเคราะห์บอลนะครับก็สอบถามทางแอดมินเพิ่มเติมได้เลยแล้วก็ใครสนใจลงสปอนเซอร์ครับก็ติดต่อ inbox ในเพจเข้ามาได้เลยนะครับ เรื่องแรกอ่ะเรามาดู เรื่องของสถานการณ์ล่าสุดในเกมลีกกันก่อนนะครับเมื่อคืนนี้เนี่ยเรอัลมาดริดครับบุกไปเสมอกับเรอัลเบติสหนึ่งประตูต่อหนึ่งจริงๆรูปเกมมาดริดดีกว่าด้วยแล้วก็ขึ้นนำก่อนจูดเบลลิงแฮมยิงอีกแล้วนะครับไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะนาทีห้าสิบสามแต่ว่ามาโดนครับไอตออุริเบลเนี่ยตีเสมอนาทีหกสิบหกโอกาสยิงตลอดเก้าสิบนาทีเนี่ยฝั่งเจ้าบ้านเบติส เยอะกว่าด้วยนะครับแต่ว่าไม่มีประตูเพิ่มครับทำให้จบเกมก็แบ่งกันไปทีมละหนึ่งแต้มทำให้ตารางคะแนนตอนนี้มาดริดเนี่ยมีสามสิบเก้าจากสิบหกนัด คิโรนามี สามสิบแปด จาก สิบห้า นัด แล้วก็บาร์ซ่ามี สามสิบสี่ จาก สิบห้า นัดนะครับ คืนนี้ ถ้าเกิดคิโรนาชนะบาร์ซ่าได้ จะแซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแบบเดี่ยวๆ ส่วนบาร์ซ่าถ้าชนะคิโรนาจะขยับขึ้นไปมี สามสิบเจ็ด แต้มนะครับ ก็จะล่นช่องว่างของตารางคะแนนเนี่ยลงมาเหลือแค่ สอง แต้มจากมาดริดแล้วก็ หนึ่ง แต้มจากคิโรนาดังนั้นเนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับเกมในคืนนี้เราต้องชนะ นะต้องชนะสถานเดียวคือความได้เปรียบของเราเนี่ยคือบาร์ซ่าจะเล่นในบ้าน นะครับแล้วก็ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าผลงานของบาร์ซ่าในการเล่นในบ้านเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวแล้วก็นัดนี้เราใส่ได้แบบสุดเลยนะเกมนัดหน้ากลางสัปดาห์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยสามารถส่งตัวสำรองส่งพวกผู้เล่นดาวรุ่งลงสนามได้นะก็คาดหวังถึงชัยชนะเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับมาดูข่าวของโรนัลด์ อาราโคกันก่อนโอ้โหเมื่อวานนี้ข่าวมาแบบ breaking news นะครับเป็นข่าวด่วนนะจนเล่นเอาผมแบบ ใจคอผมเนี่ยเที่ยวไม่สนุกเลยนะครับก็แหล่งข่าวที่รายงานเนี่ยโอ้โหมันมาจากสื่อ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือด้วยนั่นก็คือฟลอเรียนเพทเทนเบิร์กครับของ Sky เยอรมนีนะเขารายงานขึ้นหัวว่า Exclusive เลยครับบอกว่าโรนัลด์ อาราโคครับเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพอย่างจริงจังของบาเยิร์นมิวนิกและมีการโทรศัพท์ติดต่อกันครับ ระหว่างโทมัสทูเคิลแล้วก็ฟุสคนนี้เป็นผู้อำนวยการของบาเยิร์นกับฝั่งของอาราโคเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีการโทรศัพท์พูดคุยกันแล้วฝั่งของทูเคิลเนี่ย นะครับชัดเจนว่าต้องการได้อาราโคไปร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นในตลาดเดือนมกราคมหรือว่าในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ไม่ว่าค่าตัวเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่บาเยิร์นมิวนิกก็พร้อมที่จะจ่ายนะครับบาเยิร์นเนี่ยรู้ว่านี่คือดีลที่ยากตอนนี้เนี่ยทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวของอาราโคโอ้โห นะครับประโยคนี้ได้เล่นเอาแบบสะเทือนเหมือนกันนะเขาบอกว่าไม่ว่าค่าตัวจะเท่าไหร่เนี่ยบาเยิร์นพร้อมจ่าย นะอ่ะทีนี้พอข่าวออกมาครับอันนี้เป็นฝั่งของเยอรมัน มันไม่ใช่ครั้งแรกนะผมเคยรายงานไปแล้วที่บอกว่าบาเยิร์นเนี่ยอยากได้อาราโคคือ ทีมใหญ่ๆจะสนใจอาราโคไม่ใช่เรื่องแปลกเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับแล้วยิ่งเป็นทีมอย่างบาเยิร์นเนี่ยช่วงหลังๆ บาเยิร์นนะคือผมอ่ะคุยกับแฟนบาเยิร์นมานะ ถึงแม้ว่าในทีมเนี่ยจะมีแนวรับหลายคนแล้วคิมมินแจ มัสไตเดอลิกนะ ดาโยอุปาเมกาโนแต่แนวรับของบาเยิร์นเนี่ยยังมีปัญหาครับ เขาก็เลยเล็งอาราโคที่เราเห็นศักยภาพเราเห็น potential ของอาราโคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ passion ในสนามนะเรื่องของ ภาวะความเป็นผู้นำได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมในวัยเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปี สิ่งที่อาราโคทำทุกอย่างความแข็งแกร่งสภาพร่างกายนะ เรื่องของการตัดเกมก็ได้การเป็นแบบ ball playing defender เล่นบอลจากเท้าการออกบอลเปิดบอลยาวคือใกล้เคียงกับคำว่าสมบูรณ์แบบมากๆในตัวของอาราโคคือถ้าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหบาร์ซ่าคว้าแชมป์สมมติได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสักหนึ่งสมัยเนี่ยผมว่าตอนเนี้ย อาราโคถูก ยกให้เป็นผู้เล่น World Class ระดับโลกแล้วแน่ๆนะครับแต่ว่ามันก็ต้องรอความสำเร็จด้วยนะมันยังไม่มานะครับตอนนี้เนี่ยก็เป็นแบบนักเตะเกรดชั้นยอดนะทีมใหญ่ๆเนี่ยก็จ้องตาเป็นมันครับบาเยิร์นเขาก็อยากได้ นะครับแต่ว่าอ่ะทีนี้สื่อเยอรมันรายงานแบบนี้เรามาดูฝั่งของสเปนกันบ้างเริ่มที่เคราร์ดโรเมโรก่อนนะครับสายข่าวจากกิกันเตสนะคนนี้เขาก็ออกมาปฏิเสธนะเขาบอกว่ามีการสอบถามไปยังบุคคลใกล้ชิดของอาราโคครับก่อนจะได้รับการปฏิเสธข่าวที่โทรศัพท์พูดคุยกับบาเยิร์นมิวนิกนะโดยยืนยันว่าอาราโคยังคงมีความสุขดีกับชีวิตการค้าแข้งที่บาร์ซ่าแล้วก็ไม่เคยมีความคิดที่จะย้ายทีมสัญญาของอาราโคตอนนี้เนี่ยมีจนถึงปี สองพันยี่สิบหก นะเพิ่งต่อเพิ่มไป สัญญาเนี่ยเหลืออีกสองปีครึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิด บาเยิร์นอยากได้การติดต่อลับหลังไปคุยกับไม่รู้แหละว่าจะเป็นเอเย่นหรือโทรศัพท์ไปคุยกับนักเตะเนี่ยผิดกฎ อ่านักเตะเขาไม่ได้เหลือสัญญาหกเดือน นะครับคือถ้าตามกฎบอสแมนเนี่ยจะคุยลับหลังได้ นะมันต้อง สัญญาใกล้หมดแล้วแต่ผมจะบอกว่า ยุคสมัยเนี้ยแม่งทำแบบนี้ทุกทีมแหละมันต้องมีการคุยกันเบื้องหลังก่อนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมกำลังจะบอกว่าบาเยิร์นเนี่ยเขาจะไม่ทำออกสื่อ นะดังนั้นข้อมูลจากสื่อเนี่ยอาจจะแบบ ได้รับมาจากแหล่งข่าวของบาเยิร์นซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันมีความเชื่อถือได้มากน้อยขนาดไหนนะครับคือสื่อของฝั่ง ชาติตัวเองเนี่ย เขาก็จะรายงานแบบเอ็นเอียงไปทางสโมสรนั้นนะเป็นเรื่องธรรมดานะอ่ะแต่ว่าฝั่งของสเปนเนี่ยยังยืนยันครับว่าอาราโคมีความสุขดีกับบาร์ซ่า ขณะที่ฟราบิซิโอโรมาโนสายข่าวคนดังครับก็ออกมารายงานสอดคล้องกันครับบอกว่าตำแหน่งจุดยืนของอาราโคไม่เปลี่ยนแปลงครับเขายังโฟกัส กับบาร์ซ่าอย่างเต็มที่สโมสรเนี่ยเตรียมจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้นะเป็นแบบ priority อันดับหนึ่งเลยความสำคัญอันดับหนึ่งนะครับข้อความที่ชัดเจนจากฝั่งของนักเตะนั่นก็คืออาราโคมีความสุขที่บาร์ซ่ามากๆแม้จะมีข่าวอย่างหนักกับฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็โทมัสทูเคิลเนี่ยเป็นคนผลักดันในดีลนี้ แนะนำนะครับทูเคิลไปหาคนอื่นเถอะเอาจริงๆนะคือดีลอาราโคอ่ะมันมีความยาก สองขั้น หนึ่ง บาร์ซ่าไม่ขายแน่ๆแม้ว่าค่าตัวจะเท่าไหร่ก็ตามถ้าเกิดว่าคุณอยากได้มีหนทางเดียวนั่นก็คือฉีกสัญญา ถ้าบาเยิร์นจะเอาต้องฉีกสัญญา หนึ่งพัน ล้านยูโร ผมเชื่อว่าบาร์ซ่าจะไม่ยอมขายเพราะว่าลองนึกภาพดูนะครับถ้าบาร์ซ่าขายอาราโค ต่อให้ท้ายที่สุดแล้วตัวของอาราโคจะไม่อยากไปจะไม่อยากย้ายแต่โหผมไม่อยากนึกภาพความคลั่งจากฝั่งของแฟนๆจะมีมากขนาดไหนนะจะต้องสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนๆเป็นจำนวนมากแน่ๆเพราะผมเชื่อว่าแฟนบาร์ซ่าทุกคน รักอาราโค นะครับ อันนี้ก็คือความยากในดีลนี้และเอาจริงอ่ะผมเชื่อในใจลึกๆเราเห็นอากับกิริยาท่าทางต่างๆที่อาราโคมีกับบาร์ซ่ามันทำให้ผมค่อนข้างเชื่อมั่น ว่าเขาจะไม่ย้ายคือมันแตกต่างจากของเดมเบเล่นะคือเดมเบเล่เนี่ยมันแค่พูดว่ามัน happy มันมีความสุขกับบาร์ซ่าแต่มันไม่เคยแสดงออก นะครับแต่กับอาราโคโอ้โหเราได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตประจำวันของอาราโคที่ผูกกับบาร์ซ่ามันก็เลยทำให้เราเนี่ยยังคงมั่นใจว่าเขาจะไปต่อกับทีมในระยะยาว นะครับแต่ก็ไม่มีใครรู้นะถ้าเกิดว่าบาเยิร์นแบบผลักดันอย่างหนัก บอกอาราโคว่าเรามีเงื่อนไขแบบนี้นะดีกว่าบาร์ซ่าอย่างนั้นอย่างนี้ ท้ายที่สุดตัวนักเตะจะเป็นคนตัดสินใจนะครับหน้าที่ของแฟนบอลทำได้เพียงอย่างเดียวก็คือเชื่อมั่นในตัวของอาราโค นะครับ มาดูเรื่องของสองชูเอากันต่อมีบทสัมภาษณ์จากโจนลาบาต้าเมื่อวานแปลลงเพจไปแล้วนะครับมาอ่านกันให้ฟังหน่อยนะลาบาต้าครับก็เมื่อวันก่อนไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเดินทางไปที่ดูไบ นะแล้วก็ไปต่อที่ซาอุอ่าช่วงนี้เดินสายหาสปอนเซอร์เออนะครับก็จะไปแถบแบบตะวันออกกลางซะเยอะหน่อยเพราะว่าแถบนู้นเนี่ยเขากำลังแบบมาลุยเรื่องของฟุตบอลนะเราเห็นแล้วว่าทีมจากซาอุเนี่ยโอ้โหมีการเสริมทัพเยอะแยะมากมายก็ไปเชื่อมความสัมพันธ์นี่คือผู้นำที่ ที่แท้จริงอ่ะนะคือไม่รู้แหละ ว่าคุณจะทำได้ดีหรือไม่ดีอ่ะแต่ว่าเบื้องหน้าเรื่องของภาพลักษณ์อ่ะต้องมาก่อนนะต้องไปพูดคุยไปเอา connection กลับมาให้ได้ นะครับแล้วก็โดนนักข่าวถามถึงเรื่องของกานเซโลและเฟลิกซ์ ลาปอต้าบอกว่าผมเนี่ยภูมิใจในตัวโค้ชชาบีเอร์นันเดสมากๆเพราะว่า เขาเนี่ยช่วยให้นักเตะค้นพบ ตำแหน่งแล้วก็เล่นได้อย่างมีคุณภาพอย่างแท้จริงชาบีเนี่ยรู้วิธีการใช้งานทั้งเฟลิกซ์แล้วก็กานเซโลอย่างเหมาะสมทำให้พวกเขาเนี่ยแสดงพรสวรรค์ออกมาได้แน่นอนว่าเราต้องการที่จะเก็บทั้งคู่เอาไว้บาร์ซ่าเริ่มมีการวางแผนที่จะเข้าไปพูดคุยกับสโมสรต้นสังกัดแล้วตอนนี้มันเป็นหน้าที่ของเดโก้ที่จะวางแผนวิธีที่ดีที่สุดในการเจรจากับแอตมาดริดและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นสองสโมสรที่เราเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดี นะครับก็ลาปาต้าพูดเองว่าอยากจะเก็บเอาไว้ทั้งคู่แต่ทำได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เพราะว่า อย่างกาเซโลไม่ยากนะครับย้ำอีกทีหนึ่งคือค่าตัวมันก็อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านยูโรแต่ว่าไอ้ที่ยากจริงๆเนี่ยคือเฟลิกซ์เมื่อวานผมรายงานไปบอกว่าจะใช้วิธีเดียวกับกิสมันคือตัวนักเตะ แล้วก็เอเย่นเนี่ยต้องเป็นฝ่ายที่ออกมาเคลื่อนไหวต้องออกมากดดันด้วยเพื่อทำให้แอตมาดริดรู้ว่าเอ้ย กูไม่อยากอยู่กับมึงแล้วอ่ะเออกูอยากย้ายมึงช่วยทำให้กูได้ย้ายหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุยค่าตัวถูกไม่ได้ก็อาจจะใช้วิธีการขอยืมตัวอีกหนึ่งฤดูกาล นะแต่ว่าอยากจะเก็บเอาไว้ทั้งสองคนเลยนะครับ อ่ะมาดูเกมในค่ำคืนนี้ครับบาร์เซโลนาเล่นที่บ้านนะครับเจอกับคิโรนาเตะในเวลาตีสาม นะคือถ้าคุณว่าที่ไทยตีสามดึกแล้วเนี่ยผมจะบอกนะว่าผมอยู่ญี่ปุ่นคืนนี้เนี่ยเตะตีห้า <laughs> คือญี่ปุ่นเนี่ยเวลามันเร็วกว่าที่ไทยสองชั่วโมง นะครับ ดังนั้นผมต้องตื่นมาดูบาร์ซ่าตีห้านี่คือประสบการณ์ใหม่ของผมเลย <laughs> อ่ะแต่ก็คงต้องต้องดูเพราะว่ามันเป็นเกมที่มันมีความสำคัญจริงๆนะครับคิโรนาแต่ก่อนเนี่ยเราอาจจะมองว่าเป็นแบบทีมธรรมดาเป็นทีมกลางตารางเป็นทีมแบบลุ้นหนีตกชั้นไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรแต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นจากคิโรนาในฤดูกาลนี้เนี่ยมันทำให้ความคิดของเราเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับคิโรนานี่เล่นดีแบบผิดหูผิดตาตั้งแต่ได้โค้ชมิเชลมาคุมทีมนะแล้วก็ขึ้นมาอยู่อันดับสองอ่ะมีแต้มมากกว่าบาร์ซ่าด้วยนี่คือไม่ธรรมดาแล้วนะครับมาดริดเขาชนะไปได้ละเลกหนึ่งที่เจอกันทีนี้บาร์ซ่ายังไม่ได้พบกันเลย นะครับนี่เป็นนัดแรกของฤดูกาลนี้ เดี๋ยวขอแวะบทสัมภาษณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปคาดการณ์ฟันธงกันนะครับชาบีเอร์นันเดส ก็เรื่องแรกที่พูดครับคือเรื่องของอาการบาดเจ็บ นะแทเซเกนเข้ารับการผ่าตัดอย่างที่ทุกคนทราบจะกลับมาอีกทีนึงคือในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า สองพันยี่ สิบสี่ ชาบีเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าจะไม่มีการเสริมผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาทดแทน ชาบีบอกว่าแม้ว่าแทสเตเกนเนี่ยจะได้รับบาดเจ็บแต่เราจะไม่มองหาใครเข้ามาแทนเราเชื่อมั่นในตัวของอินากิเปนย่าและผู้รักษาประตูดาวรุ่งคนอื่นๆที่เรามีอยู่ในทีม เปนย่าเนี่ยเป็นตัวอย่างของทุกคนในห้องแต่งตัวเขาฝึกซ้อมในระดับที่น่าทึ่งมากๆและนั่นคือทัศนคติที่ผมเนี่ยอยากจะให้ผู้เล่นทุกคนมีเราเชื่อว่าแทสเซเกนจะฟื้นตัวกลับมาได้ในเร็วๆนี้ดังนั้นไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องไปหาโกคนใหม่ นะครับทำให้ข่าวลือที่มีกับ ใครล่ะเอมิลิโนมาติเนสของวิลล่านะดาบิด เดเคอาร์ ที่เป็นฟรีเอเย่นอยู่เนี่ยก็โดนปัดทิ้งไป อย่างสมบูรณ์นะครับก็จะใช้เป็นย่ายืนระยะยาวๆจนกว่าแทสเกนจะหายกลับมานะคือมันยังมีโกสำรองอยู่อีกแหละนะเป็นโกดาวรุ่ง นะครับที่ จะขยับขึ้นมาเป็น backup ได้แต่ว่าหลักๆก็จะเป็นเป็นยาคือถ้าไม่ซวยจริงๆอ่ะโกมันไม่บาดเจ็บหรอก นะครับคือถ้าไม่ซวยหรือไม่แบบโชคร้ายจริงๆไม่เจ็บ นะก็ถือว่าเป็นโอกาสของเป็นย่าแบบอย่างเต็มตัวแล้วนะครับไม่รู้ว่านี่จะเข้าอีหลอบเดียวกับช่วงที่ แทเซเกนเบียดแย่งตำแหน่งกับบราโวหรือเปล่านะพอได้เห็นฟอร์มของเป็นย่าเนี่ยไม่รู้ชาบีจะเปลี่ยนใจไหมแต่ผมว่ายังไงแทเซเกนก็ยัง ยังต้องเป็นมือหนึ่งอยู่ต่อไปนะก็ขอให้หายไวๆส่วนเป็นย่าก็ cheer up นะครับเป็นกำลังใจให้เพราะว่าเราได้เห็น น้องมันมานานมากแล้วเรารู้ว่าน้องมันทุ่มเทขนาดไหนตอนไปยืมตัวกับกาลาตาสลายเนี่ยโหมันก็ ทำอย่างเต็มที่ กาลาอยากเซ็นขาดด้วยซ้ำไปแต่ว่าบาร์ซ่าไม่ยอมนะครับ ส่วนเอริกกาเซียอ่ะก็จะลงเล่นได้ในเกมค่ำคืนนี้นะครับคือโดยปกติแล้วเนี่ย แฟนๆจะคุ้นชินกับการปล่อยนักเตะยืมตัวแล้ว ห้ามลงสนามเจอกับต้นสังกัดแม่นะคือภาษาฟุตบอลเนี่ยเงื่อนไขมันคือ fear clause นะครับก็คือเหมือนกับว่า เอ่อ กฎความกลัวในการเจอกับต้นสังกัดจริง มันจะมีหรือไม่มีใส่ในสัญญาก็ได้ขึ้นอยู่กับการตกลงกันระหว่างสองสโมสรอย่างที่บาร์ซ่ายืม เอาเฟลิกมาจากแอตมาดริดเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ไอ้ fear clause เนี่ยเอาไว้ ก็ลงเล่นได้แล้วยิงด้วยนะครับการเซโลที่ยืมมาจากแมนซิตี้ก็ไม่มีเหมือนกันก็ถ้าเกิดสมมุติเจอซิตี้ใน ยู ซี แอล การเซโลก็ลงได้นะครับแต่ว่าของกาเซีย ไม่มีของปาโบตอเรมี นะครับปาโบตอเรจะลงไม่ได้แต่กาเซียเนี่ยจะลงได้ชาบีบอกว่า เอาจริงๆผมชอบนะไอประโยคเฟียครอส ของปาโบตอเลเนี่ยกับเอริกกาเซียเราไม่มีเวลาใส่เพราะว่าการย้ายทีมเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงท้ายของตลาด มันไม่มีเหตุผลเลยที่นักฟุตบอลของคุณเนี่ย จะต้องมาเจอกับทีมของคุณ ดูสิว่าอะไรเกิดขึ้นกับแอตเลติโกมาดริดเห็นคุณเห็นไหมเฟลิกที่เป็นผู้เล่นของพวกเขาเนี่ย ก็เป็นคนยิงประตูได้ กาเซียกำลังมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับคิโรนาและผมก็มีความสุขกับเขามากแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือการเล่นให้กับบาร์ซ่า และการเล่นให้กับคิโรนามีความแตกต่างกันคือชาบีจะพูดอารมณ์ประมาณว่าแบบ อย่าเพิ่งตัดสิน นะเพราะว่าความกดดันเนี่ยมันไม่เท่ากันคุณอยู่กับคิโรนาคุณเล่นดีโอเคแต่คุณอยู่กับบาร์ซ่าถ้าคุณกลับมาแล้วคุณเจอความกดดันทวีคูณขึ้นไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ส่งผลต่อเรื่องของฟอร์มในสนามนะครับกาเซียจะออกสตาร์ตตัวจริงแน่นอนเพราะว่าเขายืนเป็นตัวหลักของคิโรนาเขาเล่นดีที่สุดในแผงแนวรับ อีกคนหนึ่งที่ชาบีพูดถึงนะนั่นก็คือทางอเล็กซ์กาเซียนะครับกองกลางของคิโรนาอ่ะจำได้ไหมครับที่ผมเคยรายงานว่าเขาออกมาบอกว่าเขามีความฝันว่าอยากจะเล่นให้กับบาร์ซ่า ชาบีเนี่ยบอกว่าอเล็กกาเซียเขาเป็นนักเตะที่ผมชอบนะเขามีฤดูกาลที่ยิ่งใหญ่เขามีความสามารถด้านเทคนิคมากมายแล้วก็มีระดับที่จะเล่นให้กับบาร์ซ่าได้ ถ้าเกิดว่าเขาอยากมาเล่นที่นี่เหรออืม ไม่มีทีมไหนไม่มีทีมใหญ่ทีมไหนที่ไม่อยากได้ตัวเขาหรอก นี่ก็พูดแบบ ออมแอมไว้ นะครับไม่ปิดประตู นะนี่ก็เป็นมิดฟิลด์สารพัดประโยชน์อีกตัวหนึ่งนะครับเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางเล่นมิดฟิลด์ตัวรับยืนเป็นมิดฟิลด์ ตัวรุกได้ อเนกประสงค์ ส่วนโอริโอโรเมลนะหลวงพี่ของเรานะครับที่ ไม่ได้เล่นเลยหลังจากที่ได้เซตกองกลางตัวจริงแล้วสองนัดที่ผ่านมาใช้เซตเดิมกุนโดกันเปรดี้เดยอง ชาบีบอกว่า โรเมลเนี่ยช่วงนี้เขาได้ลงเล่นน้อยแต่ว่าฤดูกาลเนี่ยยังอีกยาวไกลและในที่สุดโอกาสของเขาก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งผมว่าตอนนี้บทบาทของโรเมลก็กลายมาเป็นตัว rotation นัดหน้าเจอกับโรยัลอันเวิร์ปใน ยู ซี แอล ก็จะได้ลงเล่นในเกมแบบนั้นนะครับ อาจจะเป็นแบบตัวเปลี่ยนเกมในครึ่งหลังถ้าเกิดว่าเกมมันนำขาด แต่ว่าถ้าเป็นเซต ที่ต้องต่อสู้จริงๆเนี่ยก็จะเป็นกุนโดกันเปรดี้เดยองเซตนี้นะแฟนๆก็สบายใจได้นะครับตอนนี้ชาบีก็น่าจะได้เซตกองกลางที่ดีที่สุดแล้ว อ่ะมาปิดท้ายกันหน่อยครับ เอารายชื่อที่คาดนะ จากเว็บไซต์ WhoScored นะครับ บาร์ซ่าครับ สี่ สาม สาม เป็นย่าเฝ้าเสาครับ คู่เซนเตอร์เขาคาดเดาเป็นอาราโคกับคริสเซนเซนแล้วก็กุนเด้แบ็คขวา กานเซโลแบ็คซ้าย มิดฟิลด์ครับเบรดี้เดยองกุนโดกันเป็นเซตเดิม แล้วก็แนวรุกครับ เฟลิกซ์ เลวานดอฟสกี้ ราฟินยา ก็นี่เป็น สิบเอ็ด ตัวจริง เซตเดิมจากเกมกับปอโต้จากเกมกับแอตมาดริดเลยนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเซตนี้แหละ ไม่น่ามีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันพักมา หนึ่ง สัปดาห์เต็มๆนะนักเตะเขาได้ recovery ร่างกายนะครับ เราจะเห็นแบบ full team อีกครั้งหนึ่งแน่ๆ ฝั่งของคิโรนาครับเขาก็จะใช้หลายแผนนะมิเชลเนี่ยเขาแผนเขาหลากหลายครับ สี่ สี่ สอง เขาก็มี สี่ สาม สาม เขาก็เล่นได้ สาม สี่ สาม เขาก็เขาก็ใช้ แต่ว่า WhoScored คาดการเป็น สี่ ห้า หนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นกาซานิก้าครับ เซนเตอร์ครับ เอริกกาเซีย จับคู่กับเดเลบรินนะ โอ้โห นี่คือลงตัว คนหนึ่งสด คนหนึ่งเก๋านะครับ ฝั่งขวายานคูโต้นี่อันตรายมากระวังให้ดีนะ ฝั่งซ้ายครับคือมิเกลกูเตเรสนี่ก็มีชื่อนะเอ่อปีกขวาเป็นวิกตอร์ซิกันคอฟครับ ส่วนฝั่งซ้ายซาวิโอหรือซาวินโยเนี่ยที่ตกเป็นข่าวกับบาซ่าไอ้นี่นะจีจาดมากต้องระวังให้ดีนะครับ ไม่รู้ว่าชาบีจะเอาอาราโคไปรับมือหรือเปล่านะครับ ตรงกลางอีวานมาตินนะอิบาฮิมาเกเบ้ครับ แล้วก็มีอเล็กซ์กาเซีย ส่วนกองหน้าคริสเตียนสตูอานีนะครับ ตัวเจ็บก็มีถ้าเป็นเอาคนสำคัญเนี่ยยานเกลเอเดล่านะครับ นี่ก็เป็นคนสำคัญที่บาดเจ็บไปนะส่วนโทนี่บีล่ากับฮวนกาลอสนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ สองคนนี้เป็นสำรองอยู่แล้วนะอ่ะมาดูคาดการณ์กันหน่อยครับ โอ้เขาให้บาร์ซ่าชนะครับสองต่อหนึ่งคือผมว่ามันจะเป็นเกมที่ยากมากๆ ยากกว่า เผลอๆอาจจะเป็นเกมที่ยากกว่าแอตมาดริดด้วย เพราะผมดูคิโรนาเนี่ย ผมมองว่าคิโรนาเป็นทีมทีมเวิร์กแอตมาดริดเนี่ยมันจะยังมีความแบบใช้ความสามารถเฉพาะตัวนักเตะ ในวันที่กิสมันเล่นไม่ได้นะครับ ในวันที่ยอเรนเต้เล่นไม่ออกเนี่ย ฟอร์มมันก็จะถอยรูดลงไปด้วย แต่กับคิโรนาถ้าใครคนดึงเล่นไม่ได้ มันจะมีคนอื่นเนี่ยที่ทดแทนในส่วนนั้นเสมอ นี่คือความอันตราย แล้วเขาเล่นแบบไม่มีความกดดัน ต่อให้เขาแพ้บาร์ซ่า มันก็ไม่มีปัญหา เพราะเขาชื่อชั้นเขาเป็นรองอยู่แล้วนะครับ ต่างกับแอตมาดริด แอตมาดริดมันต้องชนะ เพราะว่ามันเป็นทีมใหญ่เหมือนกันไง เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของอันดับตารางคะแนนนะครับ เรากำลังจะบอกในเรื่องของแง่ของชื่อชั้น เรื่องของแบบเกียรติประวัติต่างๆอ่ะคิโรนาเขาก็แบบมาแล้วเขาก็ใส่เต็มที่ ต่อให้เขาเปิดหน้าแรกแล้วเขาแพ้บาร์ซ่ายับอ่ะเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะไอ้ที่เขาเป็นอยู่ทุกวันนี้แม่งก็คือแบบสุดยอดแล้ว นึกภาพออกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจะใส่สุดใส่เต็มแม็กขึ้นอยู่กับว่าบาร์ซ่าจะรับมือได้ขนาดไหน แต่ผมมองแบบนี้นะ ผมมองว่าพอมันเป็นเกมแบบนี้ที่ต้องเน้นผลการแข่งขันนะชาบีกลับทำได้ ผมกำลังพูดในแง่ของการเล่นเน้นผลการแข่งขัน เราอาจจะไม่ได้เห็นฟุตบอลที่สวยงามของบาร์ซ่า เราอาจจะต้องมานั่งวิจารณ์ว่าเฮ้ยนี่เหรอวะชาบีบอลเนี่ยมันเป็นแบบนี้เหรอแต่ผมเนี่ยรู้สึกว่า เกมไหนที่ชาบีอยากจะเก็บผลการแข่งขันเก็บผลลัพธ์เนี่ยช่วงที่ผ่านมามันเริ่มทำได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นเกมที่ อาจจะ ไม่ได้ถูกใจแฟนๆแต่บาร์ซ่าจะชนะได้ ผมอาจจะให้สกอร์ยอดฮิตเลย หนึ่งศูนย์ ยอดฮิตของบาร์ซ่านะ ถ้ายอดฮิตของทีมอื่นก็อาจจะ สามศูนย์ แต่ผมให้ หนึ่งศูนย์ รูปเกมอาจจะแบบสู้กันสนุกแล้วก็โป้งเดียวจอด นะครับผมให้ผลต่างของประตูลูกเดียว หนึ่งศูนย์ เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะก็ฝาก Easy วี ไอ พี ครับเว็บฟุตบอลสำหรับคอบอลตัวจริงเอาไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอลนะ ไลน์ แอดตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับเดี๋ยวกลุ่มวิเคราะห์บอลเนี่ยจะมีกิจกรรมใหญ่เร็วๆนี้ เพื่อนๆครับที่เป็น สายสายบอลเนี่ยก็เข้ากลุ่มเข้ามาได้นะฝากด้วยนะครับอ่ะวันนี้ลาไปแล้วนะครับเจอกันหลังเกมค่ำ ค่ำคืนนี้แล้วพบกันสวัสดีครับ